ฝากทุกคนกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะ
หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราเราอยู่ในช่องกีตาร์ Roblox Channel นะจ๊ะ แล้วเรามาพบกับน้องอีกครั้งนะครับผมจาก อี พี แรก
Porsche TV ยูฮู
โอเคทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะไปเล่น Cheese Escape อี พี สอง Chapter สอง มาแล้วนะคะ ไปกันเลยปะเช่
ไปกันยูฮู
ยูอุ้ย
เอ้ย
หลังจากอันแรกที่พวกเรานั้นออกมาจากที่นี่
เราต้องออกจากที่นี่ด้วยหาชีสิบสองก่อน
และพวกหนูชีสกำลังคุณอยู่อีกจักรวาลหนึ่ง คุณตกอยู่ในอีกโลกหนึ่ง
ผมไม่จะตก
โอ้
แล้วแหละ
อุ้ยคุณเตอน่ากลัวอะไรอะเธอ อุ้ยคุณเตอมาเร็วปอเช่เร็ว เพลง อุ้ย อี พี สอง
ไปกันทุกคน
ไปกัน
เฮ้ยทำไมได้ยินเสียง
อุ้ยเสียงเสียงเสียง
เสียงเสียง
อุ้ยปอเช่เฮ้ย ฉันนี่ไงเจ้าหนูที่โดนแกล้งตอนนั้นน่ะ จะตายแน่
เฮ้ย
หนู
เฮ้ย
อ้าตาย
พอยังชั่ว นี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ยอ๋อมีชีส เก็บชีสให้ครบสิบสอง
ปอเช่ช่วยด้วย ปอเช่มาเร็วมาที่จุด save มาเร็ว
รีบเก็บชีสรีบเก็บชีสไปทางนู้นไปทางนู้นดูดูเสียงแรงว่าอุ้ยตกใจมันอยู่ข้างหลังเรา ได้สามชิ้น
อุ้ยเจอหนูเอ้ยเจอชีส
จะมาเจอหนูทำไมตอนนี้
หนุยชีสเต็มไปหมดเลยอ่ะน่ากินนะแต่กินไม่ได้
เออชีสอร่อยวะโอ้ยมันมา
อุ้ย นี่มันที่นี่ตรงนี้คืออะไรหรออุ้ย
มันมา เฮ้ยเจอแล้ว
เฮ้ยปอเช่มาเร็ว
โอ้ยเก็บก็นึกว่าจะตกอะ
ตก
ของฉันค้างไปไหน
เอ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะอ้าวนายอยู่นี่เอง
เออ อ่า
พวก
ไอพวกเจ้า
เอาชีสอุ้ย
แกจับฉันมาที่ทำไม
พวกไหนล่ะอุ้ย
ไอพวก
นี่นี่นายนายฉันเจอกุญแจเหลือง
ไอ ไอพวกหนูเนี่ย
อุ้ยเดี๋ยวก่อนนะนี่มันที่ที่เราเคยไปนี่นานี่นี่ไอ้ตรงจุด save เลยอ่ะ
เออใช่
เห็นไหม รีบไปกันดีกว่า
เอ๊ะทำไมมันเป็นประตูสีแดงอะ
โอ้ผมนี่ก็ตกใจง่ายซะด้วยสิวิมันถึงแล้ว
อ่ามาแล้ว
อุ้ย มันต้องหาบันไดก่อนนะเอ้ยไม่เราต้องหาเออไม้ก่อนนะเราต้องลงไปอ่ะ
เราต้องหนีไป
อ้ายว้าย ว้ายรีบหนีก่อน อุ้ย
เดี๋ยว
ตึงตึงตึง
ตามแผนเราจะขึ้นไป
เอ้ย เจอชีส
ตาม
ทุกคนเราเจอชีส
ตามแผนเราจะขึ้นไปอีกทางหนึ่งไปไปเร็ว
อุ้ย อุ้ยปอเช่เราเจอเราเจอกุญแจเหลืองแล้วเราเจอมาข้างใน
เออเฮ้ยอะไรอ่ะ
งุ้ย
อ๋อนี่ไงประตูสีเหลือง
เห็นหน้าเห็นฉันไหม
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ป้าไปกัน แล้วก่อนที่เจ้าหนูมันจะเห็นเรา
ไปรีวิ่ง แต่ว่าหนูจะมาจากทางนู้นอุ้ย
ว้าย
หนูมันมาจากทาง
ตกใจ
มันมาจากทางนู้น
อุ้ยคุณเตอเอามาเอาไม้มาแผงไว้ตรงนี้เอ้ยดีอะ
ไปรีบขึ้นรีบขึ้นรีบขึ้น เด็กผมค้างอ่ะ
ป้าไปกัน
ครับผม
อันนี้คืออะไร
เราเจอกุญแจสีฟ้า
อืม เจอที่ไหนอ่ะ
หลังกล่องไง
อ้าวมีหลังกล่องด้วยเหรอ
นี่ไง
อ้าวอ๋อไม่เห็นตอนนั้น
แต่ก่อนพี่กีตาร์จะไม่ได้ไง มาทางนี้ดีกว่า
อืมก็เราจำ
เอ๊ะเรามาเจอที่จุด save
เอาจริงฉันไม่เคยมาเล่นแบบนี้เลยนะ
ปิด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 
ว้ายปอเช่เกือบ
โอ้ย
แกจำแกถือเกือบทำให้ฉันแทบเลยนะ รีบไปเร็ว
ลอย
ก่อนที่เจ้าหนูมันจะเห็น แต่ตอนนี้ก็เห็นเราแล้วล่ะ
ตอนนี้มัน ตาตาเซอร์เอ้ยเมื่อกี้เห็นชีส
นี่เจ้าหนูตามฉันหรือเปล่าอ่ะ อุ้ยเจอชีส
ต้องรีบวิ่งไปก่อน
ว้าย
หูยดัง
เฮ้ย
หูยดัง
สวัสดีเจ้าพวกนี
ดังดังดัง
้ เอ๊ะเอ๊ะ
ว้ายว้ายเกือบว้าย
อ้าวเจ้าหนู ว้าย
ว้าย
ว้ายว้าย เกือบตายเฮ้ยแกนี่ก็ฉลาดเหมือนกันละแต่ฉันเนี่ยฉลาดกว่าแกอีก
เออ เยซู
อุ้ย เกินไปอ้าย
แกฉลาดกับพี่ฉันอีก เฮ้ย ทำไมแกไม่ให้ฉันมากิน แทนอาหารชีสของฉัน้ล่ะ
โอ นี่มันไม้นี่นาเก็บไว้อีกดีกว่า
ก่อนฉันมันฉันเป็นกระดูกเนาะ ฉันเป็นกระดูกแล้วมันทำไมอ่ะอ้าวก็คนชอบกินกระดูก
เป็นหมาหรือเปล่าวะ
อุ้ยพี่กีตาร์
โอ้ยคุณปี้คุณตาคุณตาช่วยพระเจ้าอยู่หัว
พระเจ้าอยู่หัว
ไอ้เปิดให้ก่อนปิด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 
แล้วล่อมันมาอีกไหม
เกือบตาย ไปเปิดไปจะไป มันไม่มาแล้ว
เสียงมันมาจากพี่กีตาร์อีกแล้ว
ไม่มา
หูเสียงแรงแรงมาก แรง
อุ้ยแกจะหลอกฉันอีกแล้วเหรอ
โอ้แกยังหัวเราะอีก
ปอเช่ก็มามาช่วยหน่อยดิปอเช่ไม่ทำอ่ะ เฮ้ยมันเข้าฐานทับรับเราแล้วเหรอ
เออ
อุ้ยปอเช่ตาย
ทำไมฉันต้องหาของแบบนี้ตลอดเลย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยปอเช่เราต้องลงเราต้องส่วนมากเราจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่เพราะว่าเราพูดไม่เก่งเท่าไหร่
โอเคทุกคนผมมาถึงแล้ว เราก็จะลงไป
เดี๋ยวเราต้องรอก่อน
ลง
นั่นแหละ
เฮ้ย
ปอเช่มาเร็วๆ
ฉันยังไม่มี
เอ้าทำไมไม้ไม่เอามาด้วย
ฉันตายไง
เอาไม่ลงไม่ลงไปอ่ะ
เดี๋ยวฉันจะหายใจก่อน
อืม
สองสามไป
ปอเช่ไม่ลง
ไปแล้ว
เนี่ยปอเช่เนี่ยอ้าว
อ้าว
อ้าว
โอ้ไม่
อ้าวโอเคทุกคนเดี๋ยวขอปิดแป๊บนึงนะครับ
โอเคเดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่นะ อี พี สอง โอเคเมื่อกี้เข้ามาใหม่นะเมื่อกี้มันเด้งออก กดปิดไม่ทันน่ะ อย่าค้าง
โอเคเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราขอไปก่อนนะเพราะว่าเพราะเราต้องรีบในการตัดอะไรอย่างนี้
โอ้โห
อืม
โอ้โหไม่ทันอะ อหย่างเนี้ย ทำไมผมต้องตายทุกทีเลย
อืม
เดี๋ยวฟาดหัวหนูสักบาทนะ
จากเมื่อกี้นะครับขออภัยด้วยที่เมื่อกี้เน็ตมันหลุด
โอเคตอนนี้เรามาแล้วนะครับ
เราเราก็เลยจะตัดคลิปนิดนึง แล้วทีนี้เราก็ต้องมารอน้องนะครับผม ไม่รู้ว่าตอนนั้นผมสะสม สะสมชีได้เท่าไหร่เพราะไม่ได้นับเลยก็เลยต้องหาเท่าที่จำได้ ทีนี้ก็ได้ประมาณนี้นะครับผม อุ้ยปอเช่มาแล้ว ปอเช่ลงไปเลยปอเช่ลงไปเลยนะ
อย่าเพิ่งมาติดตอนนี้
เฮ้ยปอเช่เห็นเราลอยได้ไหม
เห็นดิ
เฮ้ยเราเป็น fairy fairy นะครับผม ทั้งทั้งกันกันคีซูเดทั้งทั้งกันกันคีซูเด
ไปทุกคนเรารีบไปกัน รีบไปกันรีบไปกันก่อนที่จะเอาไม้ไปวาง
ลอยเร็วนะจ๊ะเร็วนะจ๊ะ วิ่งทำเป็นกุญแจเขียวกุญแจเรามีอยู่เท่านี้อ่ะ
กุญแจฟ้านี่ไม่ต้องเอาหรอกก็ได้มั้งเดี๋ยวเราขึ้นไปอันนี้
ทาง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 กีสูเดวทาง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 กีสูเด
ไปไปเอาไม้อีก
ปอเช่สู้สู้ปอเช่สู้สู้ปอเช่สู้ตายวายรายสู้สู้ปอเช่สู้สู้ให้ปอเช่สู้สู้ ปอเช่สู้ตายวายรายสู้สู้เฮ้เฮ้โย
โยโยโย
ปอเช่บอกเลยนะถ้าปอเช่ไปไกลอ่ะมันจะไม่ค่อยได้ยินเสียงปอเช่
เหรอ
เออใช่ เสียงเสียงไมค์มันก็ไม่ได้
โอเคตกลงไปก่อน
อะไร
อ่ะครับตอนนี้เราก็เอาไม้วาง เรียบร้อยมีดะ
เฮ้ยปอเช่มาแล้วเมื่อกี้เพิ่งเห็น อะไรกันปอเช่
ได้กรีนคีย์มาแล้ว
ขอจบแค่นี้ก่อนนะ บ๊ายบาย